สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับสื่อการสอนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องสระโอ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วนนะคะ โดยคุณครูเมตตาพรหมมาค่ะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนเรามาอ่านบทที่ 4 เรื่องตามหาในหนังสือภาษาพาทีกันนะคะ ต่อไปค่ะ รู้จักคำนำเรื่องนะคะ อ่านคำศัพท์และฟังอธิบายไปด้วยนะคะ คำศัพท์คำที่ 1 คือคำว่าคอ คำศัพท์คำที่ 2 คือคำว่าผูก เด็กผู้หญิงกำลังผูกโบที่ของขวัญนะคะ คำศัพท์คำที่ 3 คือคำว่าลานค่ะ ใช้สำหรับทำกิจกรรมนะคะ หรือว่าใช้เล่นนะคะ คำศัพท์คำที่ 4 คือคำว่าอ้อย เป็นพืชชนิดหนึ่ง รสชาติหวาน ช้างชอบกินนะคะ ส่วนคนก็นำมาทำน้ำตาลหรือน้ำอ้อยนะคะ คำศัพท์คำที่ 4 คำว่าเดิน คำศัพท์คำที่ 5 เล่นน้ำ คำศัพท์คำที่ 6 ลำธารนะคะ ลำธารกับลำคลองแตกต่างกันนะคะ ลำธารเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ส่วนลำคลองหรือคลองเกิดขึ้นโดยมนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นค่ะ ใช้ในการเดินทางนะคะ ส่วนมากค่ะ ภาคกลางค่ะเดินทางทางเรือทางน้ำ แต่ภาคเหนือของเราจะเดินทางทางบกโดยใช้เกวียนนะคะ คำศัพท์คำต่อไปค่ะคำว่ากระดึงและกระพรวนนะคะ ใช้สำหรับแขวนคอของสัตว์นะคะ คนเลี้ยงสัตว์จะได้รู้ค่ะว่าสัตว์อยู่ตรงไหน นั่นเองค่ะ ต่อไปคำศัพท์ในกรอบสีชมพูนะคะ อ่านตามครูนะคะ ที่ และ แต่ ตาม หาย ดัง อยู่ เวลา ทันที โป๊กเป๊ก กรุ้งกริ้ง หลังจากที่เราอ่านคำศัพท์แล้วเรามาอ่านเนื้อเรื่องนะคะ ฟังคุณครูอ่านนะคะ ใครอ่านได้ก็อ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะ ตามหา ภูผาหาอ้อยไปให้ใบโบกใบบัว แต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลาน ภูผาเดินหาลูกช้าง ภูผาไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัวเล่นน้ำอยู่ ภูผาผูกกระดึงที่คอใบโบก ภูผาผูกกระพวนที่คอใบบัว กระดึงดังโป๊กเป๊ก กระพรวนดังกรุ๋งกริ๋ง เวลาใบโบกและใบบัวหายไป ภูผาจะได้ตามหาใบโบกและใบบัวได้ทันที คำถามชวนคิดให้นักเรียนเขียนเฉพาะคำตอบลงในสมุดนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนเรามาฝึกอ่านสระไอไม้มาลายกันนะคะ ฟอไอ ไฟ ตอไอ ไต อไอ ไอ ปอไอ ไป ถอไอ ไถ ขอไอ ไข ชอไอ ชัย ซอไอ ไซ ตอไอ ไต รอไอ ไร ฟอไอ ไฟ หอไอ ไห ถอไอ ไถ สอไอ ไส ปอไอ ไป ฝอไอ ไฝ วอไอ ไว อไอ ไอ กอลอไอ ไกล หอมอไอ ไหม ต่อไปเป็นสระไอไม้ม้วนค่ะ จอไอ ใจ บอไอ ใบ นอไอ ใน ยอไอ ใย สอไอ ไส ฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระไอไม้ม้วนนะคะ จอไอ ใจ บอไอ ใบ นอไอ ใน ยอไอ ใย สอไอ ไส คอรอไอ ใคร ดอไอ ได อไอ ไอ ชอไอ ชัย ชัยโทใช้ ตอไอ ไต ไตโทใต้ หอไอ ไห ไหโทให้ สอไอ ไส ไสเอกใส่ กอลอไอ ไกล ไกลโทใกล้ หอมอไอ ไหม ไหมเอกใหม่ บอไอ ใบ หออูหู ใบหู บอไอ ใบ พอโอโพ ใบโพ บอไอใบ มอไอไม ไมโทไม้ ใบไม้ บอไอใบ ชออาชา ใบชา นอไอใน นออานา ในนา นอไอใน กออากา ในกา นอไอใน มออือมือ ในมือ นอไอใน ตอเอาเตา ในเตา นอไอใน จอไอใจ ในใจ นอไอใน คออูคู ในคู จอไอใจ ดออำดำ ใจดำ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ต่อไปฝึกอ่านสระโอนะคะ สระโอ คอโอโค ตอโอโต บอโอโบ ถอโอโถ นอโอโน ฝึกอ่านสะกดคำคำที่ประสมสระโอนะคะ คอโอโค ซอโอโซ ตอโอโต ถอโอโถ นอโอโน บอโอโบ ผอโอโผ พอโอโพ ฮอโอฮู งอโอโง โงเอกโง่ ซอโอโซ โซเอกโซ่ มอโอโม หอโอหู โมหู ฮอโอฮู ฮอโอโฮ โฮโฮ ถอโอโถ ยออายา โถยา ลอโอโล มออามา โลมา สอโอโส พออาพา โสภา ยอโอโย ทออาทา โยธา อโอโอ ชออาชา โอชา ผอโอโผ มออามา โผมา ซอโอโซ ซอเอเซ โซเซ ผอโอโผ ผอเอเผ โผเผ ลอโอโล ลอเอเล โลเล ยอโอโย ยอเอเย โยเย อโอโอ คอเอเค โอเค รอโอโร ตออีตี โรตี มอโอโม รออีรี โมรี การบ้านนะคะนักเรียน ให้นักเรียนเขียนลงในสมุด เขียนโจทย์แล้วก็ตอบค่ะ ไม่ต้องวาดภาพ โดยการเลือกค่ะ สมมุตินะคะ ข้อ 1 โรตี ตรงกับพยัญชนะตัวใดคำตอบค่ะ สมมุติว่านักเรียนเลือกฉอชิง นักเรียนก็เขียนฉอชิงหน้าหมายเลข1นะคะ ถ้าใครสามารถปริ้นได้ก็ปริ้นนะคะ การบ้านนะคะ อันที่2ก็คือให้นักเรียนแต่งประโยคอย่างง่ายค่ะ เช่น ฉันไถนา ฉันมีไห ฉันไปนา ฉันมีกำไล ฉันมีไฝดำ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องแต่งยาว เอาคำที่คุณครูสอน สระที่คุณครูสอนมาแต่งประโยคนะคะ พยายามทำด้วยตัวเองนะคะ นักเรียนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ